เมย์รัชนกดีใจกุลวุฒิซิวแชมป์ยกโค้ชเป้คู่ควรกับความสำเร็จ เมย์รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวขวัญใจชาวไทยโพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันรุ่นน้องที่เพิ่งคว้าแชมป์แบดมินตันชิงแชมป์โลกที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กรัชนกเคยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์หญิงเดี่ยวจากรายการเดียวกันมาแล้วเมื่อปี 2013 โดยเธอได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับทั้งกุลวุฒิและโค้ชเป้ภัทรพลเงินศรีสุขอีกด้วย โดยโพสต์ข้อความระบุว่าหนูก็ดีใจกับวิวและที่สุดคงจะเป็นพี่เป้หนูเห็นพี่เป้อยู่ข้างสนามเมื่อวานวันที่สามารถพาน้องได้แชมป์จากวันนั้นสู่วันนี้พี่เก่งมากเลยค่ะและช่วงเวลานั้นก่อนที่เมย์คว้าแชมป์โลกพี่เป้ก็คือคนที่สอนเมย์มาโดยเสมอแต่อาจจะไม่ได้อยู่ณช่วงเวลานั้นวันนี้เมย์ดีใจมากๆที่พี่ยังไม่ย่อท้อต่อเสียงมากมายว่าพี่ไม่คู่ควรกับการสอน วันนี้พี่ได้โชว์มันออกมาแล้วการเป็นแชมป์โลกมันจะเกิดขึ้นถ้าเราเชื่อมั่นในทีมงานไม่ว่าคนที่จะสอนเราเป็นแชมป์ระดับไหนก็ตามอาจจะไม่เคยถึงในจุดที่เราถึงแต่เชื่อสิความหวังดีเคารพไม่คิดร้ายหรือว่าร้ายกับคนที่มีพระคุณมันจะส่งเสริมบุญให้คุณสำเร็จยินดีด้วยนะคะพี่ชายและไอ้วุ้น #เป้ heart the best #ทีมงานข้างคอร์ดขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ